เข้าใจธรรมะด้วยความนิ่งเงียบแบบบรรลุฉับพลันไม่มีภาษาปรุงแต่ง สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน การเข้าใจธรรมะ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือ เข้าใจธรรมะแบบเฉียบพลันนะฮะหลุดพ้นแบบเฉียบพลันนะฮะ เป็นยังไงนะฮะวันนี้หนังสือเสียงเหมือนเดิมครับของ ครูบาคงโปซึ่งแปลโดยท่านพุทธทาสภิกขุนะฮะ แห่งสวนโมกนะครับ จำเป็นจะต้องมีพยานยืนยันนะฮะใน การแสดงธรรม เพื่อเป็นแหล่งที่มาหรืออ้างอิงได้นะครับ แต่ก็จะเป็นแค่ สัญญาฟังแล้วก็จบนะฮะอย่าไป จำไปเป็นสัญญานะฮะ เช่นเคยเวลาฟัง ความรู้สึกนึกคิดให้อยู่บริเวณร่างกายนะฮะ บริเวณขันธ์ห้าเรานี่แหละ ใช้ความอายตนะของเรานี่แหละตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการฟังนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังนะครับแล้วเดี๋ยวมา เราจะมาวิเคราะห์กันอีกทีว่า ภาพยนตร์สอนอะไรนะเออไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับ หนังสือเสียงสอนอะไรเรานะครับ ไปฟังครับ
ถ้าเธอมีความยินดีอย่างตะกละในอาหารที่มีความสะอาดและรสอร่อย ก็ชื่อว่าเธอยอมให้มีการแบ่งแยกเป็นฝักฝ่าย อันเป็นความรู้สึกที่เกิดจากความเข้าใจผิดขึ้นมาแล้ว การที่เพียงแต่จะมุ่งปรนเปรออวัยวะทางรส โดยปราศจากการรู้แจ้งว่าเมื่อไรหรือเพียงไหนเป็นการบริโภคที่เพียงพอแล้วนั่นแหละ คือการบริโภคอย่างมีกิเลสตัณหา พวกสาวกญาณลุถึงการตรัสรู้โดยการฟังธรรม ดังนั้นเขาจึงถูกเรียกว่าสาวก พวกสาวกเหล่านั้นไม่มีความเข้าใจอย่างทั่วถึงต่อจิตของตนเอง แต่ก็ได้ยอมให้ความคิดต่างๆเกิดขึ้นจากการฟังธรรมนั้น ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะได้ยินถึงความมีอยู่ของโพธิและนิพพานโดยทางกำลังจิตที่เหนือธรรมชาติมนุษย์ก็ตาม หรือโดยบังเอิญมีโชคดีก็ตาม หรือจากการได้ยินได้ฟังคำสอนก็ตาม เขาจะรู้ถึงความเป็นพุทธะได้ ก็ต้องหลังจากเวลาอันยืดยาว ทั้งสามกัปล่วงไปแล้วเท่านั้น วิธีทั้งสามนี้เป็นวิธีของพวกสาวกญาณ ดังนั้นเขาจึงถูกขนานนามว่าสาวกพุทธะ แต่การทำตัวเองให้ลืมตาโดยฉับพลันต่อความจริงที่ว่าจิตของเธอนั่นแหละคือพุทธะ และว่าไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุหรือไม่มีอะไรสักสิ่งเดียวที่จะต้องปฏิบัติ นี่คือวิธีชั้นยอดสุด นี่คือวิธีที่จะทำให้เป็นพุทธะได้อย่างแท้จริง สิ่งที่ควรกลัวมีอยู่แต่ว่าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้น เมื่อความคิดเกิดขึ้นแม้แต่เพียงอย่างเดียวก็จะกลายเป็นว่าเธอได้สร้างสิ่งกีดขวางขึ้นระหว่างเธอเองกับทางทางโน้นเสียแล้ว จากขนาดจิตหนึ่งถึงขนาดจิตหนึ่งก็ไม่มีการก่อรูปของความคิดปรุงแต่ง จากขนาดจิตหนึ่งถึงขนาดจิตหนึ่งก็ไม่มีการกระทำกรรมนั่นแหละคือวิธีที่จะเป็นพุทธะละ ถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางทางโน้นปรารถนาที่จะเป็นพุทธะ พวกเธอไม่ต้องศึกษาคำสอนใดๆหมด จงเรียนแต่เพียงว่าทำอย่างไรจึงจะเว้นขาดจากการแสวงหาหรือการผูกพันตัวเองต่อสิ่งทุกสิ่งเท่านั้น เมื่อไม่มีอะไรถูกแสวงหาข้อนี้หมายความว่าจิตไม่เกิดเมื่อไม่มีการยึดมั่นถือมั่นอยู่ ข้อนี้หมายความว่าจิตไม่ถูกทำลาย สิ่งซึ่งไม่เกิดและไม่ถูกทำลายนั่นแหละคือพุทธะ วิธีการตั้ง แปดหมื่นสี่พัน วิธีสำหรับต่อสู้กับสิ่งซึ่งเป็นมายาหลอกลวงจำนวน แปดหมื่นสี่พัน อย่างนั้น เป็นเพียงคำพูดอย่างบุคลาธิสถานเพื่อชักชวนคนให้มาสู่ประตูนี้เท่านั้น ตามที่จริงแล้วไม่มีสักอย่างเดียว ที่มีอยู่จริง การสลัดสิ่งทุกๆสิ่งออกไปเสีย นั่นแหละคือตัวธรรม ผู้ซึ่งเข้าใจความจริงข้อนี้นั่นแหละคือพุทธะ แต่การสลัดสิ่งที่เป็นมายาทุกสิ่งออกไปเสียนั้น ต้องไม่เหลือธรรมะอะไรอะไรไว้ให้ยึดถือกันอีกจริงๆ
เอาละครับ นี่แหละครับคือแก่นของ ธรรมะจริงๆเนี่ยคือไม่มีอะไรให้ ให้ยึดถือหรือว่าไม่มีอะไรให้ พูดจริงๆนะฮะ มันเป็นความอิสระที่มันไม่มีภาษาไม่มีสมมุติปรุงแต่งนะฮะ แต่ทำไมถึงต้องเราต้องใช้สมมุติ สมมุติขึ้นมาเพื่อ ละวางนั่นแหละเพื่อเพื่อที่สลัดมันออกไปนั่นแหละ นะฮะ ถ้าเราไม่สื่อสารกันมันก็ไม่เข้าใจว่า ธรรมะคืออะไรนี่แหละฮะ คือหัวใจของธรรมนะฮะ สิ่งที่เราพูดเราคุยกันเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกหรือกระพี้แค่นั้นเอง ยังไม่ถึงแก่นนะครับ ตัวแก่นของธรรมเนี่ยคือมันจะไม่มีภาษาไม่มีอะไรที่เราต้องพูดกัน เนี่ยธรรมะมันก็ มันก็อยู่แค่นี้แต่ทำไมถึงต้องเราต้องใช้ภาษาเพื่อที่จะสื่อสาร ไปหาจาก สิ่งที่มันมี เพื่อเป็นละ ความไม่มีนั่นนะ มันจึงต้องมีก่อนไงเพื่อจะละความไม่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ทำไมเราถึงต้องเห็นความคิดก่อน ถึงต้องละความคิด เราละเลยไม่ได้เหรอ ก็ละเลยได้ถ้าท่านมีปัญญามากเพียงพอที่จะ สลัดความคิด ทิ้งตรงนั้นนั่นแหละฮะ ธรรมะมันเป็นอย่างนี้แหละ ทำไมถึงต้องมี สมมุติภาษาขึ้นมาก่อน เพื่อละสมมุติ ทำไมจึงต้องมีสังขารเพื่อละสังขารนั่นแหละนะ ทำไมถึงต้องมี สัญญาเพื่อละสัญญาน่ะ มันจำเป็นจะต้องมี สื่อสารก่อน เพื่อให้เข้าใจก่อนถึงจะละได้ไงครับ ก็เหมือนกับเราทำไมต้องมีธาตุรู้ก่อนเพื่อจะละรู้เหมือนกันครับ ตัวธรรมะจริงๆไอ้คำว่าธาตุรู้ก็เป็นแค่ภาษาสมมุติ ไอ้รู้ตรงนั้นน่ะคือมันไม่มีภาษาอะไรเลยนะฮะ นี่แหละที่มันเข้าใจยากที่สุดธรรมะ มันเป็นเรื่องแบบนี้ครับ เห็นไหมการบรรลุธรรมฉับพลันเนี่ยถ้าคน ที่มีปัญญาเนี่ยเขาเห็นความคิดเขาจะสลัดทิ้งเลย ไม่ว่าทั้งที่เป็นกุศลหรืออกุศล เขาจะอยู่ตรงกลางๆนะครับ เขาจะไม่ยึดข้างใดข้างหนึ่ง แต่การที่จะทำอย่างนั้นได้มันต้อง มันถึงต้องมีคนชี้ให้เห็นแล้ว ชี้ให้เห็นไอ้ตัวสัจจะความจริงแล้วก็หลุดโพล่งออกมาเลย เห็นแต่ขันธ์ห้ามันทำงาน นี่แหละครับพอเข้าใจนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ เว่ยหลางท่านเว่ยหลางฮวงโป พยายามชี้เนี่ยฮะ ถึงการบรรลุฉับพลันนี่แหละฮะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือทางของนิกายเซนนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าใจตรงนี้มันก็บางทีมันก็จะต้องมี จริต ที่มาทางนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นจริตที่ยัง มุ่งมั่นกับการปฏิบัติอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับมันไม่มีผิดมีถูกครับ ใน หนังสือเสียงก็จะบอกเลยการบรรลุธรรมไม่มีขั้นมีตอนฮะ มันอยู่ที่ความเข้าใจ ตรงนั้นแล้วดับฟุบตรงนั้นเลยนะครับ ดับแล้วหลุดโพล่งออกมา เป็นอิสระเป็นอิสระจากขันธ์ เห็นที่เหลือเห็นแค่ขันธ์มันทำงานนะฮะไม่มีเราเลยนะครับ นี่แหละฮะ เนี่ยการที่จะ หลุดโพล่งออกมาเนี่ยมันถึงต้องใช้ ปัญญาที่ที่จะ หยุดความคิดแบบเฉียบพลันน่ะสลัดความคิดแบบออกแบบเฉียบพลัน นะฮะ เนี่ยธรรมะมันมันเป็นแบบนี้แหละฮะถ้าเราเข้าใจ เข้าใจ ตรงนี้ไปก่อนเนี่ย เมื่อมีปัญญาเราก็จะละสละความสลัดความคิดได้ ความคิดที่มันปรุงแต่งทั้ง ดีและไม่ดีนะฮะ มันจะเห็นเราจะเห็นการเกิดดับของมัน นะฮะ พอเข้าใจนะครับนี่แหละ ท่านพระพุทธทาสท่านสื่อสารได้ดีมากนะครับกับการเขียน เขียนแล้วเอามาปฏิบัติ แล้วทำได้จริงนะฮะปฏิบัติอะไรครับ ก็คือการอยู่กับตัวเองนี่แหละเราจะเห็นความคิดเห็นอารมณ์ เห็นการเกิดดับของกระบวนการของ ขันธ์ห้านะฮะ ตั้งแต่รูป มาถึงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะฮะ สิ่งที่มันปรุงแต่งแล้วมันเกิดมันดับนะฮะ ในหนังสือเสียงยังมีพูดถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์หรือ แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อนะฮะ ของพระไตรปิฎกเห็นไหมครับ มันไม่หนีจากพระไตรปิฎกเลยครับธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นของเซนหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้กับพระไตรปิฎกนะฮะ สมัยโบราณนะฮะ มันก็ยังไม่มีพระไตรปิฎกคนก็บรรลุธรรมได้เยอะแยะนะฮะเพราะอะไรครับ จากการที่จิตสู่จิตโดยที่พระพุทธองค์สอนนั่นน่ะ ทำไมในคัมภีร์พระไตรปิฎกถึงมี คนบรรลุธรรมพร้อมกันพระบรรลุธรรมพร้อมกันถึง ห้าร้อยรูปนี่แหละฮะ มันเกิดจากความเข้าใจเพียงวับเดียวแค่นั้นเองนะฮะ สลัดความคิดทิ้งเพียงวับเดียว มันจะโพล่งเป็นอิสระแสงสว่างไสว ในตัวเองนะฮะ มันจะต้องเจอสภาวะด้วยตัวเองนะครับมันถึงจะเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะมันถึง สอนกันไม่ได้นะฮะ มันต้องเห็นด้วยตัวเองแค่นั้นเอง มันสอนกันไม่ได้แต่มันสามารถที่จะชี้ให้เห็นได้นะฮะธรรมะ มันเป็นอย่างนี้ฮะ ในของสายเซนจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะคือ บางทีก็อาจจะ เป็นแนว hardcore บ้างเห็นไหม อย่างผมเคย ดูเอาภาพยนตร์มาให้ดูอย่าง ท่านตั้งมอตบหัวพระจีนโป๊ะนั่นน่ะ พระจีนรู้สึกยังไงรู้สึก โกรธแล้วเห็นอะไรครับพระจีนรู้เห็นความคิดตรงนั้นเห็นความคิดเกิดดับปุ๊บตรงนั้นเลยนะฮะ เห็นความคิดเกิดแล้วไม่ไปต่อสลัดความคิดทิ้งดับ ปุ๊บตรงนั้นเลยนี่แหละฮะ ธรรมะเป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอะไรล่ะมันจะไม่มีอะไรเลย มันจะไม่มีการบรรลุธรรมมันเพียงแค่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแค่นั้นเอง นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธองค์สอนผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราก็คือเห็นตรงนี้แหละ เห็นสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงตรงนี้แบบอย่างนี้แหละฮะ เห็นความไม่เที่ยงไม่ แน่นอนไม่จีรังยั่งยืนอย่างนี้แหละเห็นความอาการเกิดดับเนี่ย เป็นสภาวะธรรมเนี่ยนี่แหละฮะคือ แก่นธรรมะครับ นี่แหละครับพอเข้าใจนะครับ รู้อย่างนี้ไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปเชื่อ ฟังได้เชื่อได้ แต่ ต้องสลัดความเชื่อ อย่าไปยึดเอาความเชื่อ เราเชื่อเพื่อละนะฮะ ไม่ใช่เชื่อเพื่อยึดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราจะฟังดูจากตำรามาอะไรก็แล้วแต่ จำมาเป็นสัญญาพอวันถึงวันหนึ่ง ไอ้สัญญาตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องทิ้งนะฮะ เหมือนแพเนี่ยเหมือนขันธ์ห้าเนี่ย เป็นแพเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไปรู้ไปรับไปจำเข้ามาเนี่ยจำไว้เป็นสัญญา มาถึงที่สุดมันเข้าใจก็ทิ้งต้องสลัดทิ้งนะฮะ ไม่ใช่ไปยึดว่าเป็นตัวกูของกูไม่จบนะถ้างั้นไม่จบนะ ไม่จบไม่สิ้นธรรมะ เดี๋ยวพยายามที่จะตัดเอาที่ ท่อนที่มันเป็นหัวใจเป็นแก่นของมาให้ธรรมะมาให้ฟังนะฮะ มาให้ฟังแล้วผมก็จะอธิบายมันเป็นยังไง เราจะหยุดได้ไงกระบวนการ มันต้องเห็นกระบวนการของ ความคิดก่อนนะฮะ ถ้าเรายังไม่เห็นความคิดมันจะหยุดยังไงล่ะมันหยุดไม่ได้เพราะนั้นมันจึงต้องมี สติเราจะต้องมีกำลังเพื่อที่จะ เห็นไอ้ความคิดที่มันดีมันชั่วแล้วสลัดมันออกปุ๊บเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองที่เหลือเราจะรู้เลยว่า มันเป็นแค่สังขาร ปรุงแต่งเป็นแค่ขันธ์ห้านะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเอา วงวงเวียนล้อปฏิจจสมุปบาทมาอธิบายให้ฟังนะครับ ท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับกระบวนการทำงานของ ขันธ์ห้า คืออวิชชาไปถึงจน ชาติชรามรณะอันเนี้ยอะไรนี่แหละนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายให้ฟัง ท่านจะได้เข้าใจเพิ่มแต่ท่านต้องมีปัญญาตรงนี้ก่อน พอมีปัญญาตรงนี้ท่านจะฟังเข้าใจหมดเลยใครอธิบายอะไรท่านจะเข้าใจหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะ แต่ก็ฟังไปฟังอย่าไปยึด ฟังให้มันไหนไอ้มันลงใจอันไหนมันเข้าใจมันจะบุ๊บเลยนะฮะ คลิปนี้เราก็สั้นๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ที่มีปณิธาน ไว้ในชาตินี้ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและทางทางโลกและทางธรรมนะครับสวัสดีครับ